อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูคุกกี้เบอร์เกอร์มาฝากกันค่ะ วิธีทำ ร่อนแป้งอเนกประสงค์ตรากบ ผงฟู และเกลือป่นเสริมไอโอดีนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ตีเนยสดชนิดเค็มและน้ำตาลไอซิ่งให้ส่วนผสมพอเข้ากัน เติมไข่ไก่ ตามด้วยส่วนผสมแป้ง ตีต่อจนส่วนผสมเข้ากันดี แบ่งส่วนผสมคุกกี้ออกเป็น 5 ส่วน ส่วนละ 230 กรัม ส่วนที่ 1 เป็นสีขาว ส่วนที่ 2 ผสมสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิ้ล ส่วนที่ 3 ผสมสีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่ ส่วนที่ 4 ผสมสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ และส่วนที่ 5 ผสมผงโกโก้ละลายน้ำมันพืช คนผสมให้เข้ากัน คลึงเนื้อคุกกี้สีขาวเป็นก้อนกลม วางลงบนถาดอบ กดด้านหน้าลงเล็กน้อย ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตไลท์ เตรียมไว้ รีดเนื้อคุกกี้แต่ละสีเป็นแผ่น กดด้วยพิมพ์รูปทรงต่างๆ วางลงบนถาดอบ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 400 องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ 7 นาที นำออกมาพักไว้ให้เย็นสนิท จับเรียงให้ชิดกัน นำเข้าอบด้วยอุณหภูมิ 300 องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ 10 นาทีหรือจนกระทั่งสุกดี พักไว้จนเย็นสนิท ประกอบเป็นเบอร์เกอร์ จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูคุกกี้เบอร์เกอร์ แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็อร่อยกันได้แล้วเลยค่ะ